อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
สวัสดีครับ เคยเจอปัญหาไหมครับ เวลา Export จากไฟล์ Captivate มาเป็นไฟล์ exe จะเปิดไม่ได้เพราะตอนนี้ทางเบราว์เซอร์ของ Google หรือเบราว์เซอร์ต่างๆ ไม่รองรับไฟล์ swf นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการแปลงไฟล์ swf ให้เป็นไฟล์ exe นะครับ ผ่านเว็บไซต์ Google นะครับ หรือที่เป็นปลั๊กอินของ Google นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ ให้กดลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็เข้ามาที่ลิงก์แล้วให้มากดที่เลือกไฟล์ครับ เลือกไฟล์ swf ของเรานะครับ ที่เป็น .swf นะครับ ที่ export มาจากไฟล์ Captivate เลือกไฟล์แล้วกด Open ครับ เมื่อนำไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ ให้กดที่ปุ่มคำว่า Convert swf file to exe ครับ รอให้ไฟล์อัปโหลดครับ และเขาจะทำการแปลงไฟล์เป็น exe ให้เรา กดที่ Save to Computer ครับ เลือกตำแหน่งที่เราจะเซฟไฟล์ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาจะได้เป็นไฟล์ zip ก่อนนะครับ วิธีการใช้งานก็คือ ต้องทำการแตกไฟล์ออกมาก่อนนะครับ โดยคลิกขวาที่ไฟล์นะครับ เมื่อแตกออกมาแล้วจะได้เป็นไฟล์ exe ครับ
บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนซีเอไอ
สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ
เรื่อง สัญลักษณ์งานเชื่อม
เท่านี้เราก็จะได้ไฟล์ exe ที่เราต้องการแล้วครับ ขอบคุณครับ